สวัสดีครับ พบกับช่องลองมาดูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีคลิปใหม่มาให้ดูแล้วนะครับ ภาพพื้นหลังชัดเจนนะครับ ภาพพื้นหลังขาวๆนะเพื่อยกระดับเหรียญให้ เรา เอฟ ซี ได้มองเห็นเหรียญอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้นำเสนอเหรียญเป็นเหรียญ ราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญราคาหนึ่งบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญครุฑที่เราเคยใช้กันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กกันเนาะ อายุเหรียญก็ประมาณห้าสิบปีนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ ก็ยาวนานพอสมควรนะครับ สภาพเหรียญก็ยังคมชัดอยู่นะครับนี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดมากครับ รัชกาลที่เก้าเห็นชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือ ยกคมชัด พระพักตร์ก็ยังสวยอยู่นะครับ หันพระพักตร์มาด้านข้างนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ลักษณะของเหรียญคือ จะกลับด้านกันนะครับ นี่ครับ เหรียญจะกลับด้านกันนะครับ สมัยเราเป็นเด็กนี้เราเคยเห็นเคยใช้กันอยู่เป็นประจำครับสำหรับ เหรียญครุฑที่เราเรียกกันนะครับ ด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปตราครุฑ เป็นรูปสัตว์ตราประจำแผ่นดินนะครับ รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราคาหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญครุฑนะครับ ที่เราเรียกติดปากกันเนาะ ว่ากันว่าเหรียญนี้มีพลังนะครับ สามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆเกี่ยวกับ ผู้ผีปีศาจอะไรประมาณนี้ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าคนไทยเนาะ เห็นลักษณะนี้ ก็ต้องนับถือไว้ก่อนนะครับเนาะ เหรียญราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญครุฑรัฐบาล ไทยนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ของพ่อหลวง ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ราคาหนึ่งบาทนะครับ ลักษณะเหรียญก็ยังคมชัดอยู่ว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ให้ให้ดูชัดๆครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่า ลักษณะเหรียญยังคมชัดอยู่นะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ เห็นครุฑเห็นราคาเหรียญชัดเจนนะครับ สภาพดีนะครับ ลักษณะเหรียญคือจะกลับด้านนะครับนี่ครับ เหรียญกลับด้านกันนะครับ ในหลวงรัชกาลนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ระบุชัดเจนเนาะ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ยังคงตามหากันอยู่นะครับ ตอนนี้ตอนนี้หาไม่ค่อยได้เนาะ คนเก็บกันมาเยอะนะครับ แต่ละว่าราคาเช่าก็ ยังไม่สูงมากนะครับ ราคายังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องชมนะครับ เผื่อใครบางคนมีครับเนาะ สามารถนำเสนอมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับผม